And when you change, a little bit more wave. New thing.
มาเจอกันครับกับ Youth with You นะครับ ใน episode ที่ 4 ก็เป็น episode ที่เป็นการแสดงสดบนเวทีแล้ว การแสดงสดให้คนดูนะครับ <laughs> ไม่ได้หมายถึงว่าแสดงสดให้พวกเราดู พวกเราก็ได้ดูเทปไป ก่อนหน้านี้ก็คือมีการตัดเกรดแบ่งเกรดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะต้องมีการเลือกเพลงว่าใครจะไปเพลงไหน โดยครั้งเนี้ยมันจะเป็นposition ครับ ก็คือตำแหน่งใครต้องการเป็น vocal เป็นนักร้อง ใครต้องการเป็น dance main dance ใครต้องการเป็น rap ทีนี้เขาแบ่งชัดเจนว่า A B C อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วก็กลุ่ม N newbie อยู่ด้วยกัน สำหรับกลุ่ม newbie อยู่ดีๆ ก็มีเพลงให้เลือกเลย งงอ่ะ คือ หลังจากเปิดตัวอย่างเพลงไปอ่ะยังไม่ได้เลือก บอกอ่ะกลับไปนอนกลับไปนอนได้ แต่กลายเป็นว่าวันรุ่งขึ้น คนที่ตื่นมาคนแรก งงงงงเงียงงเงียอยู่ เขาเรียกไป บอกว่าเอาเลือกเพลงเลย คุณตื่นคนแรกคุณได้เลือกคนแรกแบบเฮ้ย เป็นอะไรที่แบบโคตรไม่แฟร์สำหรับผมนะ คือถ้าสมมติว่าคนนั้นแค่ขี้เซา ตื่นมาอยากจะฉี่อะปวดฉี่ แล้วก็เลยโชคดีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะแล้วคือ พอเขาไปปลุกเพื่อนในห้องเขาทีมเขาอะไรเงี้ย ห้องอื่นๆก็เริ่มรู้ตัว ไอ้คนที่ห้องใกล้ก็โชคดีไปสิ คนที่อยู่ห้องไกลก็ซวย กว่าจะวิ่งมาถึง กว่าจะแบบแงะตัวเองออกมาจากเตียงได้ กว่าจะเช็ดที่ตา กว่าจะขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นการเลือกเพลงของฝั่งคลาส N ที่แบบ อหย่างวะ <laughs> งงอ่ะ งงกับการเลือกเพลงเขามาก ทีนี้การเลือกเพลงของอีก 3 คลาสก็คือ A B C นะครับ ก็จะเป็นการเอาเด็กคลาส A ให้ไปเลือกก่อน ว่าใครอยากได้เพลงอะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปเลือก center กันเองภายในกลุ่มถูกไหมครับ ทีนี้ก็จะมีไฮไลท์ที่เด็ดสุดก็คือคงเป็นทีมของโทนี่ โทนี่ก็เลือกเพลง Kick It แล้วคนก็อยากคนอยากร่วมทีมเนี้ยเยอะมากที่เห็นชัดๆก็คริสเตียนคริสเตียน คริสเตียนก็แบบกระโดดแล้วก็เลิกพุงเลิกเสื้อให้เห็นชื่อตัวเอง สุดท้ายก็ไม่ได้รับเลือกโทนี่ไม่เลือก ผมเชื่อว่าโทนี่เห็นแหละ แต่ทีเนี้ย อีกทีมหนึ่งทีมของน้องสุนหญิงเฮ้าน้องผมยาวเขาพูดกันอ่ะ คือพวกกลุ่ม A เขาแอบคุยกันเองก่อนหมดเลยว่าแบบคุณอยากได้ใครมันมีตัดมาเนาะ แล้วกลุ่มนั้นเนี่ยเขาอยากได้คริสเตียน ก็เลยทำให้โทนี่เลยไม่เลือกผมคาดเดาว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ แต่ละกลุ่มก็เลือกเลือกเลือกกันไปเหมือนเดิมตามประเพณีดั้งเดิมของรายการเนี้ย จนกระทั่งถึงการแสดงการซ้อม ที่เป็นไฮไลท์ครั้งนี้ก็คงมี 2 การแสดงที่ผมขอพูดถึงนะครับ ก็คือทีมของโทนี่ก่อนเลย ทีมของโทนี่พอมีซ้อมก็จะมี Lisa ทำ วิดีโอคอลมาคุยมาดูการแสดงการซ้อมของเด็กนะครับ Lisa ก็ได้มีการ ให้แก้ท่าเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันผ่าน video conference อย่างเงี้ย Lisa เลยเลือกที่จะไม่แก้เยอะ เพราะว่าไม่งั้นจะยิ่งงงถ้าอยู่กันต่อหน้าอยู่กันตัวตัวอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยมันเดินไปจับได้ไงว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่มุมนี้ไม่ถูก แต่อันเนี้ยมันอยู่ไกลๆ เพราะนั้น ถ้าแก้เยอะจะยิ่งพัง เออ ก็เลยเป็น ตรงนี้ต้องให้เครดิต Lisa ที่แบบเออแก้แค่นิดเดียว แต่คือทำให้ท่าดีท่าเนี้ยอย่างเงี้ย คือแบบแค่ให้โน้มตัวมามากขึ้นเพื่อให้มันดูแบบ มันเป็นท่าที่ต้องแบบเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ย เออ ซึ่งเมื่อคุณโน้มตัวมามากขึ้น มันดูโจ มันดูแบบ เป็นจิ๊กโก๋มากขึ้นอะไรเงี้ย เออเอออันเนี้ยเป็นอะไรที่คนที่เป็น main สายเต้นผม ก็น่าจะมองออกแบบมองแบบ ตรงเนี้ยนิดนึงปรับแล้วมันจะได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครเคยเต้นเคยสอนคนอื่นเต้นเคยอะไรเงี้ย มันจะรู้อะว่าแบบ เฮ้ย ขยับองศาตรงนี้นิดนึงแล้วมันจะเท่าคนอื่น ขยับองศานิดนึงตรงนี้แล้วมันจะดูดีกว่านั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้การแสดงก็ถามว่าดีไหมดี ตาม spoil ข่าวลือมาเขาบอกว่ามันก็ดีแต่ว่ามันไม่ว้าว ส่วนตัวผมก็ โอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวถึงขั้นนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ว้าว มันก็โอเค แล้วรายการก็มาเฉลยทีหลังว่าณตอนซ้อมอ่ะมันมีท่ากระโดดของโทนี่แล้วโทนี่ กระโดดลงมาแล้วปรากฏว่ามันมีเท้าเพื่อนที่ เขาแบบกางขามาพอดีอย่างเงี้ย ขามันเลยลงมาแบบจะโดนมันก็เลยหลบกันว่าหักแอะอย่างนี้เลยอ่ะ คือขาพลิกพลิกอย่างแรงเลย เลยต้องตามที่เคยทำ คลิปก่อนที่ให้ดูนะครับ ว่าน้องเขาใช้ไม้เท้าช่วยพยุง เพราะว่า ทำให้มันไม่บวมจะได้มาแสดงในวันนั้นได้ ก็เป็นหนึ่งคนที่ประสบอุบัติเหตุ แต่คือในวันจริงก็คือดูไม่รู้ ก็มีความเป็น professional คือดูไม่รู้เลยว่าเจ็บเจ็บอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็โทนี่ก็ได้ที่ 1 ของทีมไป แล้วก็รายการนี้เขาจะไม่ประกาศคนที่ได้คะแนนสูงสุดได้เท่าไหร่ เพราะว่าจะเอามาเทียบกับทีมอื่นๆก่อน คนที่ได้ที่ 1 ของทีม 1 คือได้คะแนนบวก 2 คือทีมที่ได้คะแนนมากที่สุด ทีมนั้นก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มไปอีก เหมือนปีที่แล้วที่เป็นShaking นะครับ ได้ตั้ง 400 กว่าคะแนนคือ the แบกของทีมเลย แล้วก็ทำให้ทีมนั้นได้คะแนนบวกไปเยอะเลย ซึ่งแล้วช็อตนั้นเป็นช็อตที่ทำให้เสื้อเขยหญิงหรือ Shaking เนี่ย ไปจนถึงเดบิวต์เลย มันเป็นฉากตกคนเลยอ่ะก็เป็นความดีความงามในตอนนั้นนะครับ อีกทีมหนึ่งที่ผมขอพูดถึงก็คือ ทีมที่ออกมาร้องเพลงอ่ะ ที่เป็นเพลงเดียวกันกับอีกรายการหนึ่งนั่นก็คือเพลงที่มันร้องบอกว่าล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 าที่เหมือนล้อเลียนอีกคนนึงว่าเฮ้ยแกไม่ชนะฉันหรอกอะไรเงี้ย แล้ว ตอนแรกผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจ คืออันนี้ต้องสารภาพตามตรงว่า Youth with You ปีนี้ทำให้ผมเบื่อ มันดูน่าเบื่อ ผมก็เลยแบบนั่งเล่นจิ้มมือถือไปเรื่อยๆ รอ แล้วพอเพลงนี้ขึ้นมาเคยฟังนี่ ก็คืออีกทีมหนึ่งอะนะครับเขาเอ้ยอีกรายการหนึ่งเขาใช้เพลงนี้เป็นเพลงตัดเกรด แต่รายการ Youth with You ใช้เพลงนี้เป็นเพลง stage แรกของทีมหนึ่ง ถามว่าเปรียบเทียบได้ไหมส่วนตัวผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะ อย่ามาเรื่องเยอะละกันว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีเอารายการนู้นมาเปรียบเทียบกับรายการนั้น ชีวิตเรามันอยู่ในการเปรียบเทียบอยู่ตลอดอยู่แล้วเว้ย อย่าไปคิดมาก คือเราเป็นแค่คนดู เราก็ต้องมีความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบ เอาแค่ง่ายๆ คุณโหวต คนนี้ทำไมคุณไม่โหวตอีกคนว่าคุณเปรียบเทียบไง เออ อ่ะสำหรับ 2 รายการนี้ในเพลงเดียวกัน ถามว่าผมชอบเพลง การทำออกมาของทีมไหนมากกว่ากัน ผมชอบของอีกรายการหนึ่ง เพราะว่าอีกรายการหนึ่งทำออกมาแล้วมันสนุก เสียงมันแบบ โอ้โอ้โอ้ขึ้นมาอย่างเงี้ยในขณะที่ของ Youth with You ทีมเนี้ยทำออกมาเสียงเป็นแหกปากอ้าอ้าอ้ามันเป็นแบบเสียงมันแบบแหกปากแบบทุกคนตะโกนหมดเลย จนทำให้ จุดจุดหนึ่งคนที่ชื่อ คนที่ชื่อเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะเออคนนั้นน่ะ เสียงหาย เสียงหายแล้วเขาบอกแล้วเขาก็เลยต้องด้นสดทำให้แบบเหมือนเป็นตลกไปเลยว่า oh no oh no อีกคนนึงที่หันมามองฮะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ซ้อมกันไว้นี่ ก็เนี่ยเป็นการวางแผนการซ้อมมาที่ไม่ดีผมมองเลยนะ คือมันทำให้แบบ เกิดการผิดพลาดบนเวที คือแหกปากจนแบบถึงจุดหนึ่งแล้วแบบอ๋อเสียงมันหายไปอ่ะ อันนี้คือพลาดเลยบนเวที รวมถึงตอนที่ใช้คำว่าอ๋อคนนี้ชื่อริมิโกะริมิโกะ ตอนที่ใช้ประโยคที่ว่าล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 า ของอีกรายการหนึ่งอ่ะเขาใช้คำว่าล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 าเหมือนเราเหมือนคนไทยร้องกันอ่ะเวลาล้อเลียน แต่ในขณะที่ของ Youth with You ทีมเนี้ยของทีมริมิโกะกลับพูดว่าแบบ ลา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 อะไรไม่รู้อ่ะคือแบบมันไม่ตรงอ่ะแล้วเสียงก็แบบแปลกๆนิดนึง นึกถึงสภาพคนที่มีความประทับใจกับเพลงเพลงหนึ่งแล้วอ่ะกับคนคนหนึ่งร้องแล้วมีคนมา cover แต่ได้ดีไม่เท่าอ่ะ มันอารมณ์นั้นน่ะ นั่นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าทีมนี้ยังทำได้ไม่ค่อยโอเค ส่วนทีมอื่นๆ เห็นมีทีมโจโจ้มีอะไรเงี้ยก็ โดยรวมก็ดีกันหมดแหละ แต่ก็คือไม่ได้ว้าว สำหรับ recap วันนี้มันก็จะมีประมาณนี้ทั้งๆที่มันยาวจนถึงเป็น3 part ในไอฉีเลยใช่ไหม เพราะว่า ผมต้องมองผ่านๆอะต้องดูผ่านๆเพราะมันยาวจัดรวมทั้ง ทางรายการอะยังมีข้อผิดพลาดในการที่ทำให้เราไม่สามารถจำคนที่เข้าแข่งขันได้ ผมจำคิดดูสิขนาดผมทำคลิปอะผมต้องพยายามจำผู้เข้าแข่งขันถูกไหม ยังจำไม่ค่อยได้เลยแล้วคนที่ดูผ่านๆล่ะจะจำใครได้บ้าง ผมเชื่อว่าไม่ถึง10ยังไงก็ไม่ถึง10ตัวผมเองยังจำได้น้อยมากเลยรู้สึกว่าจำได้น้อยคือ วิธีการที่คุณเอาคนมาเยอะเกินไปหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วสองคือวิธีการนำเสนอของคุณน่ะมันไม่ทำให้เรารู้จักใครเลย เราก็รู้สึกว่า มันไม่มีใครเด่นไปมากกว่าใครมันคล้ายๆกันไปหมดเลยมันก็เลยทำให้ความน่าสนใจในรายการในซีซั่นเนี้ยน้อยลงไปเยอะมากเลยครับน้อยไปเลยน้อยไปมากๆเลย อ่ะ เหมือนในทุกๆเทปนะครับที่ผมทำในทุกคลิปถ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับการ spoil ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง ก็การ spoil อ่ะบอกก่อนเลยว่าผมก็ไม่ใช่เจ้าพ่อที่จะรู้ไปหมดเราก็อ่านมาอีกทีก็พยายามคัดเลือกคนที่เขา spoil แล้วตรง แต่มันก็มีพลาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้อะครับว่าให้ใช้วิจารณญาณในการฟัง สำหรับ Youth with You ตอนแรกก็มี spoil ของแม่จีนในเว่ยป๋อบอกว่าคัดเกรดแล้ว center เพลงธีมได้ A คือใครคือโทนี่อะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ใช่ อีคน spoil คนนี้ก็หายไปละหายหนีไปเลยเพราะว่าณตอนเนี้ยที่อัดคลิปกันอยู่วันพุธเนี่ยครับ เขาเพิ่งจะคัดเกรดกันเองเขาเพิ่งจะ เลือก center กันกำลัง battle กันในระหว่างเด็กกลุ่ม A ว่าใครจะได้เป็น center ของเพลงธีมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มี ยังไม่มีไอ้นี่ spoil ที่ชัวร์ 100% ว่าใครเป็น center เพลงธีมนะครับ ก็ที่เขา บอกไว้เหมือนกับว่าคนที่ขึ้นมาอยู่ A ในเพลงธีมนะที่ยังแย่งกันอยู่อ่ะ ตอนแรกมันมี A 8 คนใช่ป่ะอันนั้นเป็น A จากการคัดเลือกแต่ A เพลงธีมอ่ะแล้วต้องมา fight กันว่าใครจะได้เป็น center อ่ะยังมีโทนี่อยู่คนหนึ่งมันมี จินหลิวคนที่ผมบอกว่าคล้ายๆได้แสดงครบทุกด้านเหมือนกับโทนี่แต่ว่ายังด้อยกว่านั่นแหละ รู้สึกว่าจะยังมีเหลียงเฉินคนที่หัวโล้นนะครับ น้องสุนหญิงห้าวน้องผมยาวยังอยู่ ที่จำได้ว่าขึ้นมาใหม่คนนึงก็คือเหลียนหวยเว่ย เหลียนหวยเว่ยคนที่ได้ที่10ปีแรกนะครับเขาก็บอกอยู่ในพวกนี้แหละก็รอลุ้นละกันว่าใครจะได้เป็น แต่ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นข่าวเก่าผมก็เพิ่งรู้ Youth with You ปีแรกที่เป็น Idol Producer เอ้ยไม่ใช่สิ เป็น Youth with You ปีแรกที่ไม่ใช่ Idol Producer ปีค่ายสุคุณเนี่ยนะครับYouth with You ปีแรกที่หลี่เวนฮั่นเป็น center ผมก็เพิ่งรู้นะ ในความเป็นจริงหลี่เวนฮั่นไม่ได้เป็น center คนที่เพื่อนๆเลือกให้เป็น center ในซีซั่นนั้นคือเหลียนหวยเว่ย เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เลยแบบ สงสารน้องเนาะ เพื่อนเลือกให้เป็น center แล้วแต่ไม่ได้เป็น แล้วพอถึง final ดันได้ที่ 10 อดเดย์ ซวยมากอะ่ะ ถ้าจะพูดด้วยความโกรธแค้นนิดนึงก็เป็นความจุนจ้านของ PD นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเขาได้รับใบสั่งมาจากตัวรายการหรือเปล่า เพราะว่าหลี่เวนฮั่นเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกวงยูนิควงเดียวกับอีป๋อมาก่อนเนี่ยคือมีชื่อเสียงมันก็อาจจะเรียกชื่อเสียงให้กับวงให้กับรายการได้ แต่ทีเนี้ยคุณไม่ได้เคารพในกฎของคุณเองว่าคุณให้โหวตกันว่าใครจะเป็น center เขาโหวตให้เป็นเหรียญหวยเว่ยแล้ว แต่ปรากฏว่า PD ปีนั้นน่ะ กลับมาเปลี่ยนให้เป็นหลี่เวนฮั่น อันเนี้ยคือเพิ่งอ่านเจอก็เลยแบบ เนาะ ทุเรศเสียดายโอกาสเขามันอาจจะเป็นจากจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นผลทำให้เขาไม่ได้เดย์เลยนะ ถ้าเขาได้ airtime ด้วยการเป็น center นะตอนแรกอ่ะเขาอาจจะได้เดย์ตั้งแต่ปีนั้นไปแล้ว ก็เรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะก็ต้องช่วยไม่ได้ แต่ปีนี้เขามาก็หวังว่าเขาจะได้เป็น center ละกัน ก็ ขอให้ไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่าเอะอะก็ซวยใส่เขาตลอดทั้งที่ ตัดเกรดเมื่อครั้งแรกก็มีดราม่าใส่เขาอีกแล้ว คือแกล้งให้เขาเป็น C อีก ก็ขอให้เขาไม่ต้องโดนอะไรกัน ขอให้โชคดีครั้งนี้ไม่มีมารผจญแบบนี้อีก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครั้งหน้านะครับ กับ stage ที่เหลือสำหรับการแสดงสดครั้งแรกของรายการนี้ มันยาว เพราะฉะนั้นขอเวลาในการดูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะสรุปมาสั้นๆแบบนี้มานั่งคุยกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะเจอกันครั้งหน้าที่แสดงเสร็จแล้ว แล้วผมดูจนเสร็จนะ แล้วเดี๋ยวจะได้มาคุยกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ